ดูครับผม ทีมงานเล่นอะไรกันไม่รู้ครับผม ทั้งเถ้าแก่ทั้งลูกน้องครับผม
อาหารเย็นอาหารเย็น
จะเย็นจะร้อนเนี่ย
แต่คนหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้สักตัวหรือเปล่า
ปลาก่อนเก็บขวบอยู่
เด็กอุดรนะครับผม ไม่รู้จะได้ไม่รู้จะได้สักตัวไหมนะครับ
พูดวันมาเซอร์ชั่วโมงหรือว่าไหน
อาหารเย็นครับผม กับเมนูปิ้งปลา และต่อนะครับผม เอาตอนเย็นนะครับผม ก้อยต่อ ลาบต่อเด้ บางหมองเขาจะบอก บางหมองเขาจะเอิ้นมาลาบต่อเด้ เขาบอกว่าก้อยต่อเด้ เขาเอาไปลาบเขาอะ พูดปลาอยู่ไกลๆเพิ่น นี่ลูกมัน หลังเสร็จงานครับผม มึงมันใหม่ไงกับหมูโพด มันตื่นใหม่ ระวังต่อต่อยนะครับผม เสร็จสร้างอย่างเฮี้ยนแล้วครับ ไม่ต้องสืบมือแรงเสร็จแท้ หลังเสร็จงานนะครับผม หน้างานนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ติดตามตอนเย็นนะครับผม ตอนต่อเลยนะครับ